สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเก็บยางขายนะครับมัน คือไม่ได้กรีดเลยครับ ผมไม่ได้กรีดมา ตั้งแต่วันที่ลงคลิปก็ ตั้งแต่ วันที่ถ่ายคลิปล่าสุดก็4วันละวันนี้วันที่4ละ ไม่ได้กรีดเลย ฝนตกทุกวันเลยครับ4วันนี้ ก็เลยเก็บส้มอย่างเดียว ก็ มีคุณผู้ชมครับก็มาเม้นในคลิป ไหนคลิปน่าจะคลิปล่าสุดนะครับคลิปก่อนเนี้ย ที่ว่าเขาอยากเห็นบทสรุปของการใช้น้ำหมัก ปุ๋ยน้ำ สกัดบุญญฤทธิ์นะครับผมก็ คลิปนี้ ก็จะครบเดือนพอดีที่ผมใช้ปุ๋ยน้ำตัวนี้มาผมก็จะมาสรุป ว่าเดือนนี้ผมจะได้ น้ำหนักเท่าไหร่ผมจะเปรียบเทียบกับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ว่ามันได้มากได้น้อยกว่ากันยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็ จะถ่าย ตัว อะไรวะตัวบิน น้ำหนักนะครับที่เวลาเราขายนะเขาจะมีบินให้เรา ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูท้ายคลิปนะครับว่า จะได้มากกว่าเดือนที่แล้วมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผม พามาดูก่อน ว่า อันนี้6มีดนะครับบนนี้ อันนี้โซนบนดอย โซนนี้เลย นี่ครับ ทั้งโซน ก็6มีดอันนี้ต้นใหญ่ ได้ประมาณนี้เต็มก็จะเต็มถ้วยพอดีอันนี้ผมจะกลับแล้วนะครับถ้าจะกลับถ้วยละ จะควักละ ถ้าได้กรีดอีกต่อนะแต่ว่าพอดีว่าไม่ได้กรีดเลย บางต้นนะครับมันก็จะเต็มกลับแล้วกลมแล้วข้างล่างนะครับที่เห็นขาวๆนะครับ ก็เต็มหมดละเต็มถ้วยแบบนี้แล้วครับก็มีกลับถ้วยบ้าง ไม่ได้กลับบ้างนะไม่ได้กลับก็จะเต็มบางต้นก็เต็มนี่เลย6มีดนะครับ เพราะว่าผม ใช้แค่ครั้งเดียวเองไอ้ปุ๋ยน้ำนะครับผมใช้ตั้งแต่ต้นเดือนเมื่อวันที่4วันนี้เป็นวันที่ พิมพ์มานี่ทีละ26ก่อน วันนี้วันที่26ก็เกือบเดือนครับที่ผมใช้ตัวนี้มา ที่จริงเขาให้ใช้15วันครั้งแต่ ผมลองใช้1เดือนดูว่า น้ำยางจะออกยังจะออกดีไหมสรุปว่าออกดีนะครับ อันนี้ถ้าเป็นช่วงแรกๆที่ใช้นะครับก็จะประมาณ4มีดเต็มต้นนี้4มีดเต็มเลย อันนี้ผมไม่ได้ใช้ก็ ลดหลั่นลงไป ก็ประมาณอันนี้มา6มีด นี่ครับมัน6มีดบางต้นก็นี่ครับอันนี้ก็กลับถ้วยแล้วอันนี้ก็กลับนี่กันต้นนี้กลับแล้วเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ นี่กลับแล้วนะครับ อันนี้กะว่า มีดต่อไปก็จะกรีดลงไปถ้ากรีดอีกทีก็มีดนี้ก็น่าจะนี่ครับน่าจะข้างบนนี้เลย มีที7ครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูกันตอนท้ายคลิปผมจะสรุปให้ดู ว่า หลังจากที่ใช้มาใน1เดือนนะครับ จะได้น้ำยางมากกว่าเดือนที่แล้วไหมได้น้ำหนักมากกว่าเดือนที่แล้วไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก็ตอนนี้ผมก็ต้อง ขอตัวเก็บ ยางก่อนนะครับเพราะ มันกรีดไม่ได้ก็ต้องเก็บขายนะครับ โซนนี้จะได้6มีดนะครับโซนบนเนี่ยตั้งแต่โซนบันไดนะครับโซนบนดอย จนถึงขั้นบันได นะครับถึงบันไดตรงนี้แต่ถ้าโซนข้างหน้าครับ ได้แค่มีด5เองเพราะมีด6ผมกรีดแล้วคราวนี้มีดฝนตกนะครับฝนตกลาดเลยก็เสียไป โซนนู้นจะเป็นได้แค่5มีด โอเคครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเก็บยางก่อนเดี๋ยวเสร็จช้านะ ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูการเก็บยางของผมด้วยนะครับว่าผมเก็บยังไงนะ เพราะหลายๆช่องเขา เก็บกันแบบ ใช้กระสอบลากนะครับ อันนั้นมันเป็นพื้นที่บริเวณที่มันเป็นพื้นที่ราบนะครับอย่างของผมมันเป็น ยางดอยเนาะ เราก็อาจจะทำอย่างแบบนั้นไม่ได้นะครับ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมีหวังก็กลิ้งลงดอยแน่ นะครับ ผมก็ ควักใส่ คุครับใส่ถังสี หรือใส่คุก็ได้ ถ้าใช้คุนะครับ ผมใช้ถังสีมันได้เยอะดีนะครับนี่ แล้วก็ผมก็จะเอาไปใส่ตรงนู้น ครับ เรืออีแตนใส่ตะกร้าส้ม หลายๆช่อง หลายๆเจ้านะครับ เขาใส่กระสอบแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกครับถุงพลาสติกใหญ่ๆครับสีขาวสีฟ้าใหญ่ๆผมไม่ใช้นะครับ ผมจะใช้แบบ เก็บใส่คุแล้วก็ไปเท ใส่ตะกร้าส้มเลย ถ้าทำแบบนี้บางคนเขาจะถามว่า ไม่กลัวน้ำหนักหายเหรอ ผมก็ มันไม่ต่างกันนะครับคือ ลองดูละ เคยเก็บเมื่อก่อนนะผมกรีดแบ่งครึ่งผมก็เคยเก็บใส่ถุงพลาสติกเหมือนกัน ถุงพลาสติกใหญ่ๆครับ ถุงใสๆนะ แล้วก็เก็บใส่กระสอบด้วย ก็ลองมาหมดแล้วครับมันก็แล้วก็มาลองดูแบบของตัวเอง ที่ว่าเก็บใส่ตะกร้าส้ม มันก็ไม่ต่างกันครับน้ำหนัก คือ อันนั้นอะที่ผมไปเก็บ ตอนไปกรีดแบ่งครึ่งนะครับ เขาเป็นขายยางประมูลเนาะ มันก็น้ำหนักก็หายไปเยอะ แต่ของผมเนี่ยมันเป็นเก็บเช้าขายเย็นนะครับ ขายทั่วไปไม่ได้ขายประมูล ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ต้องได้ค้างคืนด้วย เราเอาน้ำหนักเขาว่าครับ เราเก็บแบบนี้น้ำหนักมันก็หายไป จากการที่เราเก็บเศษตะกร้าส้มนะน้ำหนักมันก็จะหายไป นิดหน่อยครับ หายไม่มาก อันนี้เป็น ยางที่ฝนราดวันนั้นนะครับ ผมกรีดมีดหกแล้วฝนราด ก็คือเก็บใส่ตะกร้าส้ม พอเก็บเสร็จเดี๋ยวผมก็ไปขายเลย ผมก็ เก็บประมาณเสร็จประมาณเที่ยงครับ เที่ยงผมก็ตอนบ่ายผมก็ไปขาย น้ำหนักก็หายไม่เยอะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บของผมนะครับ ผมก็เก็บแบบนี้ ตอนมาแรกๆ มากรีดของตัวเองแรกๆครับ ผมก็ใช้กระสอบนะครับ แล้วทีนี้มันช้า น้าผมว่ามันช้า เราเก็บใส่คู่แล้วเราต้องยังเก็บไปใส่กระสอบอีก ต้องไปยัดใส่กระสอบอีกมันช้านะครับ แล้วเวลาขายมันก็ขายช้าด้วย คนงาน เพื่อเป็นเราทำแบบนี้มันก็สะดวกไปอีกแบบนะครับ มัน คนงานเวลายกขายก็ยกเข่งของเราเลยครับยกตะกร้าเราชั่งแล้วก็โยน แล้วก็เทเทเทอย่างเดียว เราก็ นี่แน่ เราก็ ขายเสร็จก็ชั่งตะกร้าแค่นั้นครับ แต่ถ้าบางคนนะครับ เก็บใส่กระสอบเนี้ยต้องไปเทออกจากกระสอบ บางทีมันติดแน่นครับ มันติดแน่นเนาะมันก็ ช้าด้วย แล้วก็เสียแรงคนงาน คนที่รอคิวต่อขายอยู่ข้างหลังก็ช้าไปอีกไงครับ ถ้าเราทำแบบเนี้ยแบบผมทำนะมันก็จะไว มันก็จะสะดวกสบายขึ้นครับ ขายเร็วด้วย แต่มันก็แล้วแต่คนครับ แล้วแต่ เจ้า แต่ผมคิดว่าผมทำแบบนี้มันไว มันไม่ช้า นี่ก็เป็นการเก็บของผมนะครับ เก็บยาง ก็เดี๋ยวคลิปนี้ หลักๆก็คือจะมาสรุปนะครับ สรุปผลการใช้ น้ำหมัก ปุ๋ยน้ำสกัดบุญญฤทธิ์นะครับ ติดปากน้ำหมักตลอดเลย
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่ลานยางนะครับ คือว่าเมื่อกี้ตอนเก็บเสร็จ ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าฝนมันตกนะครับ ฝนตกเยอะมาก ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนเก็บ เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางไปขายยาง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานนะครับว่า วันนี้ราคายางจะเท่าไหร่นะครับ แต่ได้ยิน น้าๆที่เขาขายเมื่อวันก่อนนะเขาบอกว่าขึ้นมา20แล้วนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรา ไปลุ้นราคากันอีกทีนึง แล้วก็ดูว่าน้ำหนักจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะผม
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ ก็ไปถึงร้านเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไปถึงปุ๊บก็ขาย ไวมากไม่มีคิวนะครับ ไปถึงก็ถอยเข้าแล้วก็เท ลงเทลงอย่างเดียว ตอนแรกว่าจะขอเขา จะถ่ายให้ดูขอเขาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่ เขาบอกว่า เขาไม่ให้ถ่าย นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายสักคลิปเลย <laughs> ตั้งแต่คลิปก่อนนู้นที่ว่าถ่ายไอ เก็บยางขายนะไม่ได้ถ่ายตอนเขาขายสักที ก็เดี๋ยวมาสรุป ให้ดูเลยแล้วกันละครับว่า ตลอดเวลาที่ใช้ น้ำหมักบุญญฤทธิ์นะครับ ยางได้กี่กิโลแล้วก็ จำนวนเงินก็เดี๋ยวผมถ่ายมันก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ปิดบังอยู่แล้ว ก็ ราคารอบนี้นะครับ19 บาทนะครับ เมื่อวาน20เมื่อวาน20แต่เมื่อวานผมไม่ได้เก็บนะ เห็นไอ้น้องเขาบอกว่าเมื่อวาน20 บาทพี่ไม่เก็บมาล่ะ ผมก็เลยบอกว่าเมื่อวานผมใส่ปุ๋ยส้ม ผมก็เลยไม่ว่างนะครับ นี่ผมก็ วันนี้ได้19แต่ว่าน้องเขาให้ เพิ่มอีก50 ตังค์นะครับ ก็นี่เลย มันย้อนแสงไหมครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอย่างนี้ดีกว่า นี่ดีกว่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบิลของวันนี้นะครับ นี่ ได้400 โลก็หักค่าตะกร้าไป 10 ตะกร้าครับ ตะกร้าหนัก 2.5 โลนะครับ 10 ตะกร้าก็25 โล ก็ได้375 กิโลนะครับ ได้19 บาท น้องบวกให้50 ตังค์ เป็น 7,312 บาท น้องเขาให้มา 7,400 เลยนะครับ ดีมากครับ โคตรปลื้มใจแล้ว เดี๋ยวมารวมยอดกันของเดือนสิง อ้าวผมต้องขออภัยนะครับ ผมใช้ไอ้ตัวเนี้ยมาตั้งแต่วันที่4สิงหานะผม แต่อันนี้เป็นบิลของรอบก่อนที่จะใช้น้ำหมักนะครับ ผมเริ่มใช้ครั้งแรกอะวันที่4สิงหา ผมจำได้ละ ผมจำผิดนะครับ ที่บอกว่า4กันยาไม่ใช่นะครับ ผมเริ่มสิงหา เพราะว่า เดือนสิงหาตั้งแต่วันที่4หลังวันที่4มา ผมใช้ น้ำหมักไอ้น้ำปุ๋ยน้ำสกัดบุญญฤทธิ์นะครับ แล้วก็กรีดมาทั้งเดือนเลย จนถึงมาขายวันที่27เพราะว่ากรีดต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ช่วงนั้น ผมก็กรีดเดือนนี้ผมกรีดไปประมาณ9มีดมั้งครับ ได้ประมาณ ก็ทั้งเดือนก็ได้อยู่500โลนี่ครับ499นี่ครับ อันนี้หักค่าตะกร้าไป42กิโลนะครับ ก็ราคาตอนนั้น21บาท50 50นี่คือน้องเขาบวกให้นะครับ21บาท แล้วก็บวกให้50ตังค์น้องเขาบวก50ตังค์มาให้ผม 3-4 รอบละเพราะว่ายางผมมันแข็งนะครับ ก็ ยางผมอ่ะมันเป็นยางใหม่ด้วย แล้วก็ยิ่งมาใช้ปุ๋ยน้ำสกัดบุญญฤทธิ์นะครับ มันก็ยิ่งออกดีครับออกดีแล้วก็น้ำยางเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม อันนี้ไม่ได้พูดอวยนะครับ คือมันเป็นเรื่องจริง อันนี้ สิงหาได้ทั้งหมด หลังจากที่ใช้น้ำหมักนะครับ ปุ๋ยน้ำสกัดติดปาก <laughs> ตลอดเลยน้ำหมัก เนี่ยได้500โลตลอดตั้งแต่วันที่5จนถึงวันที่26นะครับ ที่กรีด25ประมาณถึง25 26นี่แหละผมกรีดแล้วผมก็เก็บวันที่7นะครับ ส่วนอันนี้เป็น เป็นรอบของเดือนใหม่หลังจากวันที่27มา ก็กรีดได้ประมาณ10กว่าวัน ใช้ปุ๋ยน้ำสกัดนะครับ ก็ได้อยู่448กิโลราคาลงเหลือ18บาทน้องบวกให้50ตังค์นะครับ นี่ แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือของวันนี้นี่ครับ10เท่ากับ10 13วัน ประมาณ10 12 13วันครับหลังจากนั้นที่ขายรอบของเดือนกันยารอบแรกนะครับแล้วก็มาเป็นรอบ2นี่ ก็ได้อันนี้6มีด6กับ5นะครับรอบล่าสุดที่ขายวันนี้ แต่ไอ้รอบเนี้ย กรีดไปประมาณ7กับ5นะครับ เพราะว่าไอโซนสวนส้มอะครับผมโดนฝนลาดไป2มีดอันนี้ครับ เอ้ยไม่โซนบนดอยขออภัยครับโซนบนดอยโดนลาดไป2มีดส่วนรอบล่าสุดนี้โซนสวนส้มโดนลาดไป2มีด ถ้าไม่โดนลาดก็น่าจะ400โลน่าจะได้ครับ6มีด เท่ากับว่ารอบนี้บนดอยได้6มีด สวนส้มได้แค่4มีดเองนะครับไม่ถึง5ก็นี่ก็เป็นผลสรุปหลังจากที่ใช้ ปุ๋ยน้ำสกัดนะครับก็ถือว่ายางได้เพิ่มขึ้นนะครับได้เพิ่มมากขึ้น จะเปรียบเทียบได้จากบินของวันที่ เดี๋ยวนะครับ บินของวันที่4นี่ครับ อันนี้ก่อนที่จะใช้นะครับอันนี้ช่วงนี้ผมใช้โดสกับ เอเวอเรสต์นะครับเนี่ยช่วงนี้ ก็ได้ประมาณนี้อันนี้กรีด จำได้ว่า7มีด นะครับ ก็ถือว่าน้ำยางโอเคเลยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นใครที่สนใจจะใช้ปุ๋ยน้ำสกัดนะครับก็ติดต่อมาที่ผมได้หรือว่าติดต่อไปที่เฟซของพี่คนที่ขายนะครับชื่อเฟซว่าปุ๋ยน้ำสกัดบำรุงหน้ายางนะครับ เบอร์โทรผมจำไม่ได้นะครับพิมพ์ชื่อเขาในเฟซนะครับปุ๋ยน้ำสกัดบำรุงหน้ายาง พิมพ์ค้นหาไปในเฟซเลยแล้วก็ หน้าพี่เขาจะเด้งขึ้นมาไอ โปรไฟล์พี่ผู้หญิงนะครับ ก็สามารถทักไปหาพี่เขาได้เลย ส่วนผมก็ถ้ามีคนติดต่อมาที่ผมเยอะผมก็อาจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วตอนนี้ผมก็กำลังคิดค้น ไม่ใช่คิดค้นผมคิดผมทำมานานแล้วผมกำลังทดลองอยู่ คือผมกำลังจะผลิต ปุ๋ยน้ำเป็นของตัวเองนะครับก็คือผมมีสูตร ผมซื้ออ่านดูข้อมูลจาก ยางที่ว่ามันต้องการอะไรในการ ผลิต น้ำยางแล้วก็ ใช้อะไรบ้างนะครับผมก็กำลังศึกษาอยู่ อาจจะมี ผลิตภัณฑ์ของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็ไม่แน่ เดี๋ยวผมจะลองทดลองดู ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มทำนะครับ ก็กำลังคิดอยู่ ทำเองเนี่ยแหละครับ จะทดลองกับสวนตัวเอง ถ้ามันได้ผลก็อาจจะทำขายนะครับ ผมจะไม่บอกสูตร เพราะผมตั้งใจว่าผมจะทำออกมาแล้วก็ผมอยากมีผลิตภัณฑ์ขายนะครับ เพราะว่าผม เห็นหลายๆสื่อหลาย ๆ ด้านเขาทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ขึ้นมา เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยางพาราขึ้นมา ผมก็ มีความสนใจขึ้นมา ผมก็เลยคิด ก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับ ว่าผมจะทำออกมาแบบไหนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เป็นผลสรุปของการขายยางนะครับ ตั้งแต่ใช้ปุ๋ยน้ำสกัดมานะครับ ว่าน้ำหนักได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า คุณผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหากใครที่ ไม่ประสงค์ที่จะรับชมเต็มเต็มเต็มคลิปนะครับ ก็สามารถกดกรอได้นะครับ หรือว่าจะกดข้ามก็ได้นะครับ ดูแค่จุดสำคัญสำคัญก็ได้ไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ พูดรอบสองแล้ว สวัสดีครับ